การค้นหาและเรียกใช้งาน Symbol จากหน้าต่าง Symbol Search ท่านสามารถค้นหา Symbol ที่ต้องการได้ โดยพิมพ์ Symbol ที่ต้องการในหน้าต่าง Symbol Search แล้วเลือก All Exchanges All Types All Fields จากนั้นคลิกปุ่ม Start Search จะปรากฏหน้าต่าง Symbol Search พร้อมผลของการค้นหา ซึ่งท่านสามารถเปลี่ยนสีของ Background ได้ตามประเภทของข้อมูล เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาของท่าน โดยการคลิกเมาส์ขวา เลือก Properties ที่กล่อง Colors ให้ท่านกำหนดสี Background ที่ต้องการ เช่น ข้อมูล Stock ให้แสดง Background สีเขียว ข้อมูล Futures ให้แสดง Background สีส้ม แล้วคลิกปุ่มโอเค นอกจากนั้นท่านยังสามารถจัดลำดับหรือ sort ข้อมูลได้ทุกคอลัมน์ ทั้งแบบจากน้อยไปมาก และจากมากไปน้อย โดยคลิกเมาส์ที่หัวคอลัมน์ที่ท่านต้องการจัดลำดับ เมื่อพบ Symbol ที่ต้องการแล้ว ท่านสามารถคลิกปุ่ม Open หรือคลิกที่ไอคอนต่างๆ เพื่อเปิดหน้าต่างฟังก์ชันการใช้งาน